สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำการขยายนะคะไม้ด่างไว้นะคะ เพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีความเสี่ยงหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหรือว่าพวกไรแดงนะคะ ก็มักจะมาช่วงเปลี่ยนฤดูโดยเฉพาะบอนสีฟาโรเนี่ยค่ะ เอ่อ เจ้าไรแดงจะชอบมากแล้วก็มาเกาะบ่อยมากนะคะ บางทีอาจจะต้องมีการโรยสตาร์เกิลจีป้องกันไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีแล้วก็ไม้ด่างที่วางไว้ตำแหน่งต่างๆของบ้านนะคะ แล้วนี่ก็คือที่ชำไว้แล้วนะคะ ตอนนี้รากเขาก็เดินแล้วนะคะ เอ่อ วัสดุชำก็ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นบอนสีที่ปลูกไว้วางไว้ฝั่งทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งต้นที่ยังเหลืออยู่บ้างตายบ้าง อันนี้เป็นลูกแคคตัสนะคะ ที่ได้จากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็ผสมเกสรที่บ้านออกเมล็ดมาแล้วก็ทำการเพาะนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นบอนสีลูกไม้ต่างๆนะคะ ที่สะสมไว้นะคะ ตายบ้างเหลือบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ เราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ เพราะว่าโรงเรือนหรือว่าศัตรูพืชในแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็มีการ เอ่อ โรยสตาร์เกิลจีป้องกันไว้นะคะ แล้วก็บางทีอากาศมันเปลี่ยนฉับพลันต้นไม้ก็อาจจะรับไม่ได้นะคะ นี่เป็นเสน่ห์จันทร์นะคะ ก็ตัดมาชำๆขยายไว้ค่ะ และนี่ก็เป็น เอ่อ หน่อฟาโรนะคะ และนี่ก็เป็น บอนสีไม้ลูกผสมนะคะ แล้วก็นี่ก็พอตัดมาปุ๊บนะคะ ก็เอามาแช่ลงในน้ำ ก็จะผสมกระทิงแดงประมาณหนึ่งฝานะคะ เพื่อเสริมวิตามินช่วยในการเร่งรากนะคะ ก็อาจจะแช่ไว้สักประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ เอ่อ แต่วันนี้พอดีว่าทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็เลยแช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ อ่า และนี่ก็เป็น บอนสีนะคะ ที่ลูกเขาเยอะแล้วก็เลยเอามาขยายไว้นะคะ ช่วงนี้ก็ อ่า อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ บอนสีเขาก็จะชอบอากาศ เอ่อ หน้าร้อนหรือว่ามีฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเติบโตได้ดีเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหลังจากที่ปลูกใส่กระถางแล้วนะคะ ก็จะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็วางไว้ที่ที่ร่มรำไรนะคะ และนี่ก็เป็นที่เราแยกลูกไม้เขาออกมาแล้วนะคะ ที่แตกหน่อออกมาก็ได้หลายต้นเลยนะคะ ก็แบ่งๆไว้ค่ะ มีเวลาก็ทำๆเพิ่มจำนวนไว้ค่ะ อ่า อันนี้ก็ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะนำไปวางไว้ที่บริเวณร่มรำไร เอ่อ อย่างน้อยนะคะ หนึ่งสัปดาห์ค่ะ และนี่ก็เป็นวัสดุปลูกอีกรอบนึงนะคะ ไม่มีอะไรมากก็จะใส่ขุยมะพร้าวเยอะๆหน่อยเพื่อให้รากเขาเดินดี นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ดูรูปอีกรอบนึงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ